ลู่หนึ่ง ธนกร ออแมง ลู่สอง วชิรวิทย์ ดงทุนเกิด ลู่สาม ปรินทร์ อนงสอด ลู่สี่ วิดีโอ กาวิยะ ลู่ห้า ณดล ดงทุนเกิด ลู่หก ปุณินันท์ เครือปาน ลู่เจ็ด กฤติน กาวิยะ และลู่แปด ณดล กิติยะ
Take your marks.
ขออนุญาตประกาศครับ เนื่องจากมีใครลืมหมวกและแว่นครับไว้ในห้องน้ำหญิง ขอมาติดต่อที่ห้องทีมงานไลฟ์สดครับ ขออนุญาตประกาศครับ มีคนลืมหมวกและแว่น ไม่บอกสีและแว่นมาบอก ให้มาแจ้ง ที่ห้องประชาสัมพันธ์หรือทีมงานไลฟ์สดครับ
โอ้ยออกกลับตัวไม่ดีแล้ว ต้น ตัวแล้ว ต้น ตัวเล่น ต้น ต้น ต้นแล้ว ต้น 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 ต้นแล้ว ต้น ต้น ต้นเล่น ต้นแล้ว ต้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 น เร็วเร็ว ต้นแล้ว ต้น ต้นแล้ว แล้วต้น
ต่อไปรายการสองสองสามชุดที่ห้า ลู่หนึ่งนพพรอิมพีเรียล ลู่สองพงศกรสไวเวอร์ ลู่สามนัชนิตเพชรรัตน์ ลู่สี่ธนพรอิมพีเรียล ลู่ห้านัชนันกิติยะ ลู่หกปราดอิมพีเรียล ลู่เจ็ดทิติโชติอ่องสลิน และลู่แปด